สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับ วันนี้มาถึงตอนที่ สองร้อยเจ็ด นะครับ ในตอนที่ สองร้อยเจ็ด วันนี้ก็เป็นเรื่องเก็บหลักฐานสินสมรสและฟ้องหย่าอย่างไรนะครับ เก็บหลักฐานสินสมรสและฟ้องหย่าอย่างไรนะครับ ก็เป็นคำถามที่หลายคนนะครับ ช่วงนี้ก็มีคำถามมายังทนายวีรยุทธกันเป็นจำนวนมากนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ดูย้อนหลังนะครับ เข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธในช่องค้นหานะครับ ก็จะพบเจอข้อกฎหมายที่ทนายวีรยุทธได้ลงไว้ในครั้งก่อนๆนะครับ ก็วันนี้นะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สินสมรสเนี่ยเราจะต้องเก็บหลักฐานอย่างไรนะครับ เป็นคำถามที่ หลายท่านสอบถามนะครับ ส่วนมากคนที่จะถามเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่ ตัวเองนั้นไม่มีเอกสารหรือไม่ได้ครอบครอง ไม่ได้มีชื่อเป็นเจ้าของนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งมีชื่อเป็นเจ้าของสินสมรสนั้นแต่เพียงฝ่ายเดียว ฉะนั้นเวลาการขอแบ่งเนี่ย การที่เขาจะขอแบ่งเนี่ยเขาหนึ่งครับเขาจะต้องไปสืบหาก่อนใช่ไหมครับว่าสินสมรสนั้นมันมีเอกสารเป็นชื่อใครจริงหรือไม่นะครับ ข้อที่สองก็คือ สินสมรสนั้นมันมีราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเวลาฟ้องหย่ามันจะต้องหารสองถูกไหมครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะพูดถึงที่ดินก่อนเลยนะครับ ที่ดินเนี่ย การค้นหาสินสมรสที่เป็นโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองทางการทำประโยชน์นสสามเนี่ย สามารถที่จะค้นหาได้จากเลขนะครับ เลขในที่นี้หมายถึงเลขหนังสือสำคัญแสดงสิทธิ์ในที่ดินนะครับ อย่างเช่นโฉนดที่ดินก็จะมีเลขโฉนดอยู่ถูกไหมฮะ โดยการค้นหาดังกล่าวนั้นก็สามารถค้นหาได้ในแอปพลิเคชันนะครับของกรมที่ดินนะครับ ชื่อว่า LandMap นะครับ ก็คือ L A N D M A P ซึ่งทนายยุทธได้เคยลงคลิปวิดีโอ ไว้ใน YouTube แล้วนะครับ ในตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ต้องไปหาดูนะครับ ชื่อว่า ค้นหาเลขโฉนดที่ดินทำยังไงนะครับ เมื่อรู้เลขโฉนดแล้วนะครับ เราจึงเอาเลขโฉนดนี้ไปคัดเอกสารที่สำนักงานที่ดินที่ไหนครับ สำนักงานที่ดินที่มีการตั้งอยู่นั่นเองนะครับ ที่ที่ดินที่นั้นตั้งอยู่นะครับ เขตไหนก็ต้องไปคัด ที่เขตนั้นอยู่นะครับ จังหวัดไหนก็ต้องไปคัดที่จังหวัดนั้นนะครับ อันที่สองคือรถยนต์นะครับ สืบจากเลขทะเบียนรถนั่นเองนะครับ เช่นเลขทะเบียนรถยนต์ หนึ่งสองสามสี่กไก่ขไข่จังหวัดนะครับ ก็ไปค้นที่จังหวัดนั้น แนะนำให้ไปค้นที่จังหวัดนั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ระบบออนไลน์ทั้งหมด แต่เจ้าที่ก็จะไม่ยอมบอกนะครับ ว่าเป็นชื่อใคร นอกจากท่านจะอ้างว่ามีทะเบียนสมรสอยู่นะครับ อันที่สามนะครับ บัญชีธนาคารนะครับ สืบจากใบโอนเงินนะครับ หรือรายการเดินบัญชีของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ สืบจากใบโอนเงินเช่น ตัวสามีนะครับ เคยโอนเงินให้ภรรยานะครับ อันนี้เขาก็จะมีเลขนะครับ ว่าบัญชีเลขเนี้ยชื่อเลขอะไรนะครับ มีเลขทางบัญชีอะไรสาขาไหนโอนจากที่ไหนมาจากที่ไหนวันที่เท่าไหร่เลขอะไรนะครับ เวลาเราค้นนะครับ เวลาเราค้นเราก็ไปขอค้นถ้าเขาให้นะครับ ถ้าเจ้าที่ธนาคารให้เราก็ค้นได้ แต่ถ้าเราค้นไม่ได้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะต้องมีนะครับ หมายศาลนะครับในตอนหลังนะครับ แต่อันเบื้องต้นก่อนที่จะมีหมายศาลหมายศาลเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่านะครับ ว่าสินสมรสดังกล่าวนั้นมีชื่อของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเจ้าของนะครับ เพื่อเราจะขอแบ่งนะครับ ถ้าเราไม่รู้หรือเราไม่รู้ว่าบัญชีธนาคารมียอดเท่าไหร่ อันนี้เป็นปัญหาเลย เพราะว่าเวลาเราฟ้องไปเราบรรยายฟ้องไปว่า เอ้ย มันมีสมมุติว่าเราคิดว่ามีห้าล้าน หรือว่าเรามีหนึ่งล้าน หรือว่ามีแค่ห้าแสนหรือว่ามีสามแสนแต่เราฟ้องไปนะครับ ปรากฏว่าความจริงมันไม่มีนะครับ ดังนั้นเราก็ควรจะรู้เลขในบัญชีธนาคารก่อนนะครับ ว่าเบื้องต้นแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาเก็บหรือซ่อนเงินนั้นไว้เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจึงขอหมายศาลนะครับ ไปสืบค้นพยานหลักฐานว่าตรงเนี้ยมีจริงๆนะครับว่าเป็นชื่อของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ แล้วเป็นเขาครอบครองอยู่คนเดียวนะครับ วิธีการคิด คำนวณสินสมรสเนี่ยทำอย่างไร วิธีการคิดคำนวณสินสมรสแน่นอนครับ สินสมรสทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นที่ดินรถยนต์บัญชีธนาคารนะครับ เราจะต้องคำนวณโดยตั้งเกณฑ์ จำนวนเต็มก่อนนะครับ แล้วถึงหารสองนะครับ อย่างเช่นสินสมรสมันรวมกันทั้งหมดมันสิบล้านนะครับ หารสองก็คือห้าล้านนะครับ อันนี้คือส่วนที่เราจะได้ไปอีกห้าล้านก็คือส่วนที่เขาจะได้ไปนะครับ ได้คนละห้าล้านอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นต้น ไม่ใช่บอกว่านะครับ ไม่ใช่บอกว่าเออมีบ้านอยู่สามหลังนะครับ เราจะ หารบ้านทุกหลัง เอออันนี้ถูกแล้ว เราจะหารบ้านขออภัยนะครับ คือมีบ้านอยู่สามหลัง เราหารบ้านทุกหลังนะครับ ราคาท้องตลาด อันนี้ถูกแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่า เอ้ย เราจะขอบ้านหนึ่งหลังไว้กับเรา เพราะบ้านราคานี้มันติดถนน มันสวยกว่า อีกสองหลังให้เขาไป มันอยู่ในที่ดินตาบอดอย่างเงี้ย หรือที่ดินที่อยู่ในป่าไม่มีคนพัน หรือแต่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย มันก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตามกฎหมายเขาก็คำนึงว่าการแบ่งสินสมรสเนี่ยมันจะต้องแบ่งเท่ากันนะครับ ตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม สินสมรสให้ชายและหญิงได้ส่วนเท่ากันนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เขาบอกไว้อย่างนี้นะครับ ก็คือ คุณถ้าตามหลักกฎหมายจริงๆเนี่ยมันจะต้อง เอาทุกอย่างเนี่ยมาคำนวณนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาตรงนั้น คุณจะเอาตรงนี้นะครับ ยกเว้นนะครับนะมาข้อต่อไปเลย ก็คือยกเว้นนะครับ ให้มีการตกลงจดทะเบียนหย่ากันได้ ว่าคุณจะเอาตรงนั้น คุณจะเอาตรงนี้ กฎหมายก็บอกว่าคุณก็ต้อง ตกลงตามความสมัครใจกันได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยถ้าแต่ถ้าตกลงไม่ได้เนี่ยกฎหมายก็บังคับเลยว่าเอ้ยคุณต้องหารสองนะ คุณจะมาเลือกว่าคุณจะเอาตรงนั้น คุณจะเอาตรงนี้ เพราะตรงนั้นมีราคามากกว่าไม่ได้นะครับ ส่วนปัญหาว่า สินสมรสที่อยู่ต่างประเทศนะครับ บางคนจดทะเบียนสมรสกับชาวต่างชาติ หรือเคยไปทำงานธุรกิจที่อยู่ต่างประเทศนะครับ คนไทยนั่นแหละไปทำงานต่างประเทศด้วยกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยอย่างนี้ บางทีมันมีปัญหาเรื่องการแบ่งสินสมรสนะครับ ถามว่าแบ่งสินสมรสในประเทศไทยจดหย่าโดยระบุว่า แบ่งสินสมรสของต่างประเทศ แต่ไว้ทะเบียนหย่าที่ไทยนะครับ ได้ไหมก็ทำได้นะครับ แต่ว่าเวลามีการฟ้องเนี่ยศาลไทยก็บังคับได้เฉพาะศาลประเทศไทยนะครับ เวลาเราจะฟ้องเราก็ต้องไปที่ต่างประเทศนะครับ เอาคำไปฟ้องหย่าที่นั่น หรือเอาสัญญาหย่าไปที่ต่างประเทศว่ามีการตกลงกันแล้ว หรือว่ามีการจดทะเบียนหย่ากันแล้วที่ประเทศไทยนะครับ แน่นอนครับเมื่อพูดถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ทนายวีรยุทธก็รับจดทะเบียนไม่ใช่ รับจัดทำสัญญาหย่านะครับ โดยให้ ตัวคู่สามีภรรยานั้นตกลงกันก่อนนะครับ ถึงจะมาจ้างทนายวีรยุทธนะครับ ถ้าตกลงกัน ไม่ได้เนี่ยมาจ้างทนายจัดทำสัญญาเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาแน่นอนเขาจะไม่เซ็นนะครับ ก็วิธีการส่งเนี่ยส่งเอกสารมาในไลน์ให้ดูก่อนก็ได้นะครับ ก็จบในตอนที่ สองร้อยเจ็ด เรื่องเก็บหลักฐานสินสมรสและฟ้องหย่า โดยวิธีแบ่งอย่างไรให้ถูกต้องนะครับ ก็จบในตอนที่ สองร้อยเจ็ด นะครับ สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายนะครับ เข้าไปใน YouTube หรือใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธนะครับ จะว่าจ้างก็จะมีลิงก์ด้านล่างอยู่ในใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะส่งภาพถ่ายส่งเอกสารส่งหลักฐานมาก็ได้นะครับ ดูย้อนหลังนะครับ เข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ